สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีแบบแฮก Wi-Fi กันนะครับ นี่สำหรับคนที่อยาก สำหรับคนที่อยากแฮก Wi-Fi นะครับ นี่ครับเดี๋ยวแป๊บ ก็ให้ใช้แอปนี้เลยครับเห็นปะ เนี่ยแอปนี้นี่ที่ผมเนี่ยครับแอปนี้ เนี่ย ก็สามารถโหลดได้ใน Play Store นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อให้ดู Wi-Fi ไหน สำหรับบ้านข้างๆใครที่มี Wi-Fi แล้วไม่รู้รหัสก็โหลดแอปนี้มาเล่นได้เลย เนี่ย ตอนนี้ผม ก็แบบ ไม่จำครับกดก็ไม่จำ เนี่ยแล้วกดเข้าไปตรงนี้ครับกดเข้าไปตรงนี้ครับแล้วก็รอโหลด อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหนึ่งครับถ้าเสียงเบาก็ขออภัยด้วยครับ แล้วก็เนี่ยผมอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วกดตรงเชื่อมต่อผมกดตรงนี้ไม่จำแล้วใช่ไหมครับนี่ครับนี่ กดไม่จำแล้วเนี่ยครับตรงนี้ครับตรงนี้กดผมกดไม่จำแล้วผมก็กดเข้าไป แล้วกดคำว่าเชื่อมต่อ มันก็โหลดอย่างนี้ครับแล้วเราก็กดคำว่าใช่ เนี่ย แล้วเราก็รอแป๊บ ครับ รอนะครับ แล้วอาจจะรอนานก่อนนะครับผมไม่ผมไม่ตัดตอนหรอกครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมครับว่ามันไม่เป็นจริง เห็นการเชื่อมต่อ สิบเปอร์เซ็นต์ ข้างบนนะครับนี่ครับตรงนี้ครับ รอให้มันครบหนึ่งร้อยครับแต่นานนะครับมาห้ากว่านาทีครับรอครับ อ๋อ อ๋อได้ยี่สิบแล้วไม่ถึงห้านาทีหรอกมั้งครับ ถ้าเสียงเบาก็ขออภัยด้วยโอ้ถ้าไม่มีเสียงก็ขออภัยด้วยเพราะว่าผมจะไม่พูดจนกว่ามันจะโหลดเสร็จครับ นะครับ ก็เมื่อกี้เสียงเบาไปหน่อยตอนนี้ก็ได้สักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เรามันโหลดอยู่ข้างล่างเดียวครับ ไม่นานแล้วครับ แล้วตอนนี้ผม เชื่อมเนี่ยเนี่ย ไอ พี โอ อยู่ครับ เพราะว่ามันกำลังนี้ถ้ามันติดมันก็เล่นได้ แต่ตอนนี้มันยังเล่นไม่ได้ครับ นี้ กดออกเลยครับถ้ามันเชื่อมแล้วก็สามารถกดออกเลยครับ มันอาจจะช้าช้านิดหนึ่งนะครับเราเข้าไปดู YouTube กัน อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหนึ่งครับ เราโหลดนะครับแป๊บ นะครับกำลังโหลดแป๊บแป๊บนึง มันก็อาจจะช้านิดหนึ่งนะครับ แป๊บแป๊บแป๊บ ช้าเดี๋ยวผมจะตัวติดไว้ดีกว่า เดี๋ยวผมจะพาไปดู channel ของผมด้วย เชื่อมตัวเน็ตเดิม นี่กดตรงตรงมา รอนะแป๊บนึง ก็ ผมฝากติดตามกับ channel ผมของด้วยนะกดติดตามผมฝากกดติดตามให้ทุกคนกดติดตาม channel ผมด้วยนะครับ นะครับ แป๊บ แล้วเนี่ย channel ผม kk charnal ก็ผมขอให้ทุกคนฝากกดติดตาม channel ของผมด้วยนะครับ นะครับ ก็ลงคลิปอีกมากมายเลย ถ้ากดติดตามผมจะลงคลิปใหม่ๆมาเรื่อยๆเรื่องสอนวิธีโกงตังในมือถือแล้วก็ผมจะพาแจกแบบตูแล้วก็แบบเล่นเน็ตฟรีครับ แบบไม่เสียตังค์ตลอดชาติอันนี้ก็เล่นเน็ตฟรีครับ แต่ผมไม่เพิ่มเสียงนะครับมาดูเอาเอง ก็จะรู้เองครับ ก็อย่าลืม กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละบ๊ายบายลาก่อนนะครับ